สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนฝัน168นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ บรรยากาศก็แตกต่างจาก ทุกคลิปนะคะ ก็คือ อันนี้มาที่สวนนะคะ ทีนี้ ลมด้านนอกมันแรงค่ะ ก็เลยเข้ามาถ่ายในรถนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ เพราะเราได้เทสวิดีโอแล้ว เหมือนตามปกคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็ มา unbox กล่องนี้ค่ะ กล่องนี้จะพิเศษกว่ากล่องไหนๆเลยไม่ unbox รวมนะคะ เป็น พัสดุที่เรา ตื่นเต้นที่สุดเลยแบบ ในการสั่งนะคะ ของเดือนนี้นะคะ เดือน มิถุนายน 2565 นะคะ อันนี้เกริ่นก่อนนะคะ ว่าสายมูต้องชอบค่ะ ใครเป็นสายมูแบบเรานะคะ ต้องชอบแน่นอนนะคะ unbox ของวันนี้นะคะ เป็น อะไรนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่วันนี้นะคะลืมได้พัสดุพอดีได้แบบบังเอิญนะคะ พอดีไป ของขนส่งนะคะ มาส่งให้ ก็เลยเอาติดรถมาเลย ก็นึกขึ้นได้ก็เลยมา unbox ให้ดูดีกว่า แต่ไม่ได้เอากรรไกรหรืออะไรมาเปิดนะคะ แต่เราด้วยความชำนาญนะคะ เอฟเก่งนะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะว่า ส่งมาจากร้านของนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นแม่ค้าเนี่ย เจอโดยบังเอิญใน IG นะคะ เดี๋ยว จะแปะชื่อร้านแล้วก็แปะ IG ไว้ให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ เป็นไปดูรีวิวได้นะคะ ใครชอบแบบไหน ราคานี่ ไม่สูงมาก เอื้อมถึงแล้วก็งานนี้ใน IG นะคะ คือสวย แต่ในนี้มาลุ้นกัน เดี๋ยวยังไม่สปอยกว่านี้ คือก็นอนคิดอยู่คืนนึงก่อนอยู่นะคะ ว่าจะเอาดีไหมเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใส่ไอ้ตัวนี้มากแต่ ไม่รู้จะซื้ออะไรอีก เพราะว่าซื้อเกือบครบหมดแล้ว อันนี้ <laughs> ได้กุญแจรถนะคะ ใช้เปิด เดี๋ยว unbox ก่อน เดี๋ยวเราจะมารีวิว มันไม่ใช่ที่เปิดเนาะ มันก็แอบแกะยาก เกริ่นก่อนนะคะ ซื้อเพราะความมูนะคะ มูส่วนตัวนะคะ ไม่มีใครแนะนำนะคะ มูแบบว่า มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่นิดนึง แล้วก็เลยไปอ่านเจอ แล้วก็ เอ๊ะ ปีนี้น่ะ ฉันต้องมูตัวนี้นะถ้าฉันไม่มูตัวนี้ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาน่ะ มันจะไม่คอมพลีทนะคะมันคือ ที่สุดน่ะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะส่วนตัวนะคะ อ่ะใครแล้ว เปิดนะคะเปิดแล้วกรีดด้านข้างกรีด ทุกอย่างนะขอไม่เปิดด้านหน้านะคะเพราะว่ามันมีชื่อที่อยู่ ของตัวเองนะคะขอ ความส่วนตัวนิดนึงนะคะ ดูแม่ค้านะคะแม่ค้าจะแพ้แบบ อะไรเนาะ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นอ่ะ มาดูพร้อมๆกันนะคะ เท่านี้ เกินก่อนนะคะราคา ค่าส่ง40 บาทต่อชิ้น ส่วนราคาที่ซื้อนี่ ประมาณไม่แน่ใจนะคะ ไม่เกินพันนี่แหละค่ะ ไม่กี่บาทเนาะจำไม่ได้ขออภัยด้วยนะคะ น่ารักจัง เป็นคนที่แบบว่า มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะเป็นคนตื่นเต้นแค่นี้ก็ตื่นเต้นมีความสุขแบบ แล้วน่ะ อุ้ยดูแม่ค้า แกะไปพร้อมๆกันนะคะ อ๋อแม่ค้าห่อแบบนี้ให้ โอ้เขาห่อมาดีนะคะแต่ทางนี้เนี่ย แกะสยับเลย <laughs> โอ้ขออภัยค่ะแกะจนถุงขาดเลย ขอหยิบเลยนะ เห็นไหม น่ารัก ให้ดูกันนะคะ ขอเอาด้านนี้นะคะขออภัยไม่อยากให้เห็นลายมือนะคะ นี่นะคะ เป็น สร้อยข้อมือค่ะ สร้อยข้อมือ พลอยแท้นะคะพลอยแท้ กับเงินแท้นะคะ พลอยแท้กับเงินแท้ เป็นรูปหัวใจนะคะสีชมพูน่ารักเชียว อันนี้ส่วนตัวสั่งสีชมพูมาเพราะว่า มันมีหลายเฉดสีนะคะปรึกษาเจ้าของ เพจเจ้าของร้านได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์IG ไว้ท้ายคลิปนะคะคือ โดยส่วนตัวนะคะตอนที่สั่งก็คือ ได้ไปดูที่ตัวเองได้ยึดเหนี่ยวนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่า แล้วสีชมพูคือสีที่เสริมโฉลกให้ตัวเอง ประสบความสำเร็จนะคะ คือตามของตัวเองนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจไม่สนใจเดี๋ยวจะแปะไว้ท้ายคลิปค่ะ ไอ้ที่ตัวเองเอาไว้ใช้ยึดเหนี่ยวนะคะ ตอนนี้มาคนเดียวนะคะ ไม่สามารถใส่ได้ แต่ใส่ได้พอดีนะ อันนี้ความยาวรอบ 6.5 นะคะ ก็คือใส่กะว่าเอาใส่ไว้พอดีพอดี กะ ประโยชน์ของการใส่อันนี้ก็คือ1เราจะได้รู้ด้วยว่าตัวเองอะ ข้อแขนเล็กข้อแขนใหญ่ขึ้นหรืออะไรนะคะ อันนี้ความชอบส่วนตัวนะคะ จะใส่ไว้ให้พอดีไม่หลวมเลยนะคะ 6.5 พอดีเลยนะคะ อันนี้นะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแปะท้ายคลิปให้ดูนะคะ เหตุผลที่สั่งก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะว่าสีชมพูเป็นสี ความสำเร็จของเหมือนฝันนะคะ ก็เลยสั่งสีนี้ ถ้าคนอื่นนะคะ สนใจหรือว่าอยากจะรู้ว่า ตัวเองเกิดวันไหน ควรจะมูสีอะไรเรื่องอะไร เดี๋ยวแปะให้ดูท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวดูให้จบคลิปนะคะ เราจะเจอค่ะ อันนี้จะบอกไว้ก่อนนะคะ ไอ้ที่ เป็นแผ่นมูมานี่ คือ โดยส่วนตัวจะไม่ใช้แบบที่มันเปลี่ยนทุกๆเดือนหรือว่าเปลี่ยนทุกๆโอกาสนะคะ จะใช้แบบ แผ่นเดียวก็คือเอาไว้มูตลอดชีวิตเลย เพราะว่าขนาดเราเกิดนะคะ เราเกิดเราก็ยังมีวันเกิดเป็นหลักเป็นแหล่งก็คือ ขออภัยค่ะ มีวันเกิดของเราก็คือวันเดียวใช่ไหมคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะเกิดวันจันทร์อย่างเงี้ย สีที่มูเราก็เลยมูตามวันเกิดเรา เราจะไม่มามูแบบว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราเปลี่ยนสีมูเรื่องนี้อันใหม่ เปลี่ยนสีมูเรื่องนี้อันใหม่ อันนี้ไม่เอานะคะ ไม่เป็นคนไม่ชอบเรื่องเยอะด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าจะ unbox อะไรเดี๋ยว จะมาเปิด ถ้ามีอะไรจะมา unbox ให้ดูใหม่นะคะ วันนี้ขอไปหาผู้ช่วยใส่อันนี้ก่อนนะคะ น่ารักกำลังเห่อนะคะ เห่อของอยู่ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ